ดราม่าเจนิส เจณิสตาใส่ชุดสีขาวไปงานแต่งหมากคิม ชาวเน็ตบอกชุดแย่งซีนเจ้าสาว จู่ๆก็เจอทัวร์ลงแบบงงๆครับสำหรับนักแสดงสาวสวยอย่างเจนิส เจณิสตา เนื่องจากว่าเธอได้โพสต์ภาพที่เธอได้ไปร่วมงานแต่งของหมากคิมด้วยภาพนี้ครับ เป็นภาพที่เธอสวมชุดสีขาวไปงานแต่ง และชุดของเจ้าสาวก็สีขาวเหมือนกันครับ ซึ่งหลังจากที่เธอได้โพสต์ออกไปปรากฏว่าเจอทัวร์ลงจนกลายเป็นประเด็นดราม่าเพราะชาวเน็ตได้เข้ามาคอมเมนต์และมองว่าชุดสีขาวของเธอนั้นมันไปแย่งซีนกับชุดของเจ้าสาวนั่นเอง โดยบางคนบอกว่าชุดสีขาวเอาไว้ให้เจ้าสาวใส่คนเดียวในงานค่ะ เพื่อสะดวกแก่การจับภาพในงานและหาเจ้าสาวเจอตัวง่ายค่ะ บางคนก็บอกว่าการใส่ชุดขาวไปงานแต่งไม่ใช่เรื่องผิดหรอก แต่มันอาจจะดูกลืนกับเจ้าสาวไป และบางคนก็บอกว่าจริงนะ ถ้าคิมไม่ใส่เวลผมที่หัวเนี่ย นึกว่างานแต่งเจนิสกับหมาก ซึ่งหลังจากที่เจอทัวร์ลงล่าสุดครับเจนิส เจณิสตาได้ออกมาโพสต์คลิปพร้อมกับขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วครับ โดยเจนิสได้พูดในคลิปว่า เธอ ฉันจะมาเล่าความโง่ของตัวเองคือ ฉันใส่ชุดขาวไปงานแต่งพี่หมากพี่คิม เจนิสบอกว่าเกิดมาอายุ 28 ปีไม่เคยรู้เลยว่าเขาห้ามใส่ชุดสีขาวไปงานแต่ง พร้อมกับบอกว่าเช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ย เจอพี่น้องรุมสวดยับเลยว่าทำไมใส่ชุดสีขาวไปงานแต่งทำแบบนี้ไม่ได้นะ และเจนิสยังได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะครับว่า การที่เราไม่ควรใส่ชุดสีขาวไปงานแต่งเนี่ย มันเหมือนกับเป็นการให้เกียรติคู่บ่าวสาว พร้อมกับฝากถึงคนที่ไม่รู้เหมือนกันกับเธอด้วย และเจนิสยังได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ด้วยครับว่า ขอโทษเจ้าภาพด้วยนะคะ หนูรู้เท่าไม่ถึงการณ์จริง ๆ ใด ๆ คือยินดีกับคู่บ่าวสาวมากๆ อบอุ่นมากหลากหลายอารมณ์สุดๆ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์เป็นบทเรียนให้กับตัวของเธอไปนะครับเจนิส เจณิสตารวมถึงเป็นความรู้ใหม่ให้กับหลาย ๆ คนที่กำลังจะไปงานแต่งด้วยครับว่า ไม่ควรใส่ชุดสีขาวล้วนไปงานแต่งอย่างเด็ดขาดครับ เพราะว่างานแต่งเกือบ 90%ชุดสีขาวจะมีแค่เจ้าสาวสวมใส่เท่านั้น ใครเคยมีประสบการณ์ใส่ชุดสีขาวไปงานแต่ง หรือมีประสบการณ์เหมือนกับเจนิสบ้าง เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันครับ